ประวัติเจ้าจ๊าบของทางไร่แสนสุขฟาร์มนะคะ เจ้าจ๊าบนะคะก็ชนะที่สนามไผ่เงินล้านมานะคะพ่อของเจ้าจ๊าบนะคะเป็นสายโกโก้ปีใหม่นะคะ แม่เป็นฉมวกเพชรของทางซุ้มมหาโชคเฮงเจริญนะคะ เขาบอกว่าเป็นไก่หนุ่มเลยนะคะได้แข่งมาชมรมสองเที่ยวนะคะ ชนะติดตามมาทั้งสองเที่ยวเลยนะคะแล้วก็มาได้คู่ชนที่สนามไผ่เงินล้านนะคะ วันนั้นนะคะเจอกับทางเบิร์ดไก่ชนนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีการถ่ายทอดสดนะคะ ทางออนไลน์ด้วยนะคะ คนก็เห็นกันทั้งประเทศนะคะ ปล่อยหางไปนะคะ เจ้าจ๊าบฉายม้วนเดียวจบเลยนะคะ แทงจัดมากนะคะ ชนะ สิบแปด นาทีเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยนะคะ ทั้งเสี่ยโทอ่างเปาฟาร์มนะคะ ก็เป็นคนเพาะเจ้ามนดำนะคะ ก็เลยขอติดต่อซื้อนะคะ ด้วยค่าตัว สี่ร้อยเค นะคะ ก็ได้ตัวมานะคะ ก็ส่งให้ทีมงานไร่แสนสุขนะคะ เป็นคนเลี้ยงชนนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ หาช่องทางรับชมสดหรือว่าอยากดูคลิปเก่าคลิปย้อนหลังของเจ้าจ๊าบนะคะ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพื่อดูแนวทางนะคะ กดมาที่ลิงก์หน้าช่องน้องหวานได้เลยนะคะ